มาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Smallshop ของเรานะคะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการชาร์จแบตเตอรี่ของ Eloop E13 นะคะ ที่เป็นที่นิยมมากๆเลยในตอนนี้ ทั้งในรูปลักษณะที่สวยงามนะคะ มีให้เลือกทั้งหมด 4 สี และมีคุณภาพในการชาร์จแบตเตอรี่ที่รวดเร็วมากๆนะคะ ตอบสนองความต้องการของเพื่อนๆทุกคนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยนะคะ ที่เข้ามาอุดหนุนร้าน Smallshop ของเรานะคะ สินค้าของเรานะคะจะไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอน เพราะเป็นสินค้าของแท้ 100% เลยนะคะค่ะ แล้วเรามาดูวิธีการชาร์จแบตเตอรี่กันก่อนเลยนะคะ แบตเตอรี่ Eloop E13 เนี่ยนะคะ สามารถชาร์จได้กับสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตแล้วก็ iPad นะคะได้ทุกรุ่นเลยนะคะ แล้วก็แกะกล่องมา คำถามที่พบบ่อยมากๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าเนี่ยจะชอบถามว่าถ้าแกะกล่องออกมาแล้วเนี่ยเราจะสามารถใช้ได้เลยไหม จริงๆแล้วคือใช้ได้เลยค่ะ เราสามารถเช็คสถานะของแบตเตอรี่ที่อยู่ในเครื่อง Eloop นะคะ ได้เลยคือการกดสวิตช์ตรงนี้นะคะ เป็นปุ่มเล็กๆนะคะข้างๆ กดแล้วก็ เช็คดู คือแกะกล่องออกมาเนี่ยทุกกล่องเนี่ยจะมีแบตเตอรี่ราวๆประมาณ3ดวงนะคะ ให้เรารู้ว่าสถานะมันเนี่ยยังมีแบตเตอรี่อยู่ ก็คือสามารถชาร์จได้เลย แต่สำหรับบางคนที่ไม่ต้องการที่จะชาร์จเลย ก็คือสามารถที่จะชาร์จแบตกับแบตบ้านให้เต็มเลยก่อนก็ได้ค่ะ ค่ะ แล้วเรามาดูวิธีการเลยนะคะ เราจะมีวันนี้จะมา สาธิตก็คือจะเป็น iPad 1 เครื่อง Note 2 1 เครื่อง แล้วก็ iPhone 5 1 เครื่องนะคะ การชาร์จเนี่ยนะคะ ตัวนี้เดี๋ยวสาธิตตัว Samsung Note 2 ก่อนนะคะ E13 เนี่ยนะคะ จะมีรูให้ชาร์จอยู่ 2 รูนะคะ จากที่เคยรีวิวไปแล้วนะคะ ก็คือจะมีปริมาณไฟ 2.1 กับ 1.0 นะคะ ถ้าเป็นชาร์จโทรศัพท์ธรรมดาเนี่ยสามารถชาร์จได้ทั้ง 2 ช่องเลย ถ้าเป็นช่อง 2.1 เนี่ยจะสามารถชาร์จได้รวดเร็วทันใจมากๆเลยนะคะ แต่ เราจะชอบใช้ช่องนี้ชาร์จกับพวกแท็บเล็ตหรือว่า iPad นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ไฟเต็มรวดเร็วเหมือนกันนะคะ งั้นวันนี้จะมาสาธิตชาร์จเลือกสักหนึ่งรูเนาะ หนึ่งช่อง นะคะ ชาร์จเข้าไป นี่ แล้วก็ ต่อสายนะคะ สายตัวนี้เนี่ยจะเป็นสายที่มากับกล่อง Eloop E13 เลยนะคะ สามารถใช้กับตัว Android ได้เลย นะคะ แล้วก็พอเราเสียบนะคะ เราจะต้องกดสวิตช์ตรงนี้อีกหนึ่งครั้งเพื่อให้แบตเตอรี่ทำงานนะคะ เห็นไหมคะ ไฟก็จะเข้าที่โทรศัพท์ทันที อันนี้ ค่ะ แล้วต่อมานะคะ เรามาชาร์จเป็นตัว iPhone 5 กันเลยดีกว่า ตัว iPhone 5 เนี่ยจะต้องใช้สายชาร์จของตัว iPhone เองเลยนะคะ เพราะว่าหัวตูดที่ได้มาจากกล่องของ Eloop E13 เนี่ยไม่สามารถที่จะชาร์จเข้าได้ อันนี้เราเลือกช่องอีกช่องหนึ่งที่เหลือนะคะ สามารถชาร์จพร้อมๆกันได้เลยทั้ง2เครื่อง หรือบางท่านเนี่ยอาจจะมีตัว iPhone ตัวเครื่องหนึ่งแล้วก็iPad เครื่องหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ ก็สามารถชาร์จได้เหมือนกัน แต่ว่าแนะนำนะคะว่า iPad จะต้องชาร์จในช่องที่เป็น 2.1 นะคะ นี่ชาร์จเข้าไป ทำงานทันที ใช่ไหมคะ ก็ได้พร้อมกันเลยทั้ง2เครื่อง นี่เลยค่ะ ต่อมานะคะเรามาชาร์จแบตตัว iPad กันดูนะคะ iPad เนี่ยจะต้องชาร์จในช่อง 2.1 นะคะ เพื่อให้ได้ความรวดเร็วในการชาร์จ เพราะว่าตัว iPad เนี่ยจะใช้ไฟจำนวนมากพอสมควรเลยนะคะ ฉะนั้นเราต้องใช้ช่องนี้ค่ะ เพื่อให้ได้ รวดเร็วทันใจนะคะ ก็เหมือนเดิมเสียบเข้าไปในช่องนะคะ แล้วก็เสียบตัวโทรศัพท์เลยตัว iPad เลยนะคะ แล้วก็ กดปุ่มด้านข้างนะคะ เพื่อให้ตัว Eloop E13 ทำงาน เรียบร้อยค่ะ เราก็จะได้ปริมาณการชาร์จเข้าไปนะคะ นี่เลย ค่ะ อันนี้คือวิธี ขั้นตอนเบื้องต้นนะคะ ในการชาร์จตัวแบตสำรองเข้ากับโทรศัพท์นะคะ แล้วเรามาดูกันนะคะ วิธีการชาร์จต่อมานะคะ เรามาดูวิธีการชาร์จตัว Eloop เข้ากับไฟของไฟบ้านนะคะ การชาร์จเนี่ยคือ ตอนขั้นตอนแรกอย่างที่บอกข้างต้นนะคะว่าแกะกล่องมาแล้วเนี่ยสามารถใช้ได้เลย เพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยจะมีแบตอยู่ประมาณ 2-3 ดวง ก็คือสามารถใช้งานได้เลย แต่สำหรับบางคนนะคะ ก็คือต้องการให้แบตเตอรี่เนี่ยเต็มอัตราก่อนทั้งหมด 4 ดวง ก็สามารถชาร์จเข้ากับไฟบ้าน ซึ่งในกล่องที่แจ้งไว้นะคะ ก็คือจะมีสายชาร์จ 1 สายให้ อันนี้คือเราจะต้อง ใช้กับหัวอะแดปเตอร์ของเราแน่นอนสมาร์ทโฟนของเราเนี่ยมีหัวชาร์จมาให้อยู่แล้วใช่ไหมคะ เราก็สามารถใช้หัวชาร์จของ ตัวสมาร์ทโฟนของเราหรือว่าตัว iPad ของเรานะคะ ใช้ หัวเล็กนี้นะคะ เสียบเข้าไป กับตรงนี้ แล้วก็ใช้ตัวนี้นะคะกับอะแดปเตอร์ แล้วก็เสียบเข้ากับไฟบ้านค่ะ อันนี้ก็สามารถชาร์จได้จนเต็มนะคะ 4 ดวง แล้วก็หลังจากเต็มแล้ว ถ้าแบตเตอรี่เต็มเนี่ยจะขึ้นทั้งหมดครบ 4 ดวงแบบนี้นะคะ ก็คือจะขึ้นค้างไว้ 4 ดวง ก็คือจะทำให้เราทราบได้ว่าแบตเตอรี่เต็มแล้วสามารถใช้งานได้นะคะ ค่ะ แล้วก็ Smallshop ของเรานะคะ ก็มีทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่จะมาแนะนำในการยืดอายุการใช้งานแบตเตอรี่และโทรศัพท์ทุกรุ่นทุกเครื่องนะคะ ก็คือการใช้งานตัว Eloop E13 และทุกๆรุ่นเนี่ยนะคะ สามารถชาร์จพอให้แบตเหลือน้อยแล้วเนี่ย ก็ควรที่จะชาร์จกับไฟบ้านได้เลย อย่าใช้ให้แบตจนหมดเกลี้ยงนะคะ เพราะว่ามันอาจจะทำให้แบตเนี่ย เสื่อมคุณภาพได้ แต่ว่าถ้าเหลือ 1 ดวงเนี่ยก็สามารถชาร์จกับไฟบ้านได้ละค่ะ ก็จะทำให้แบตเตอรี่สามารถใช้งานได้นาน ย้ำอีกรอบนะคะว่าสั่งซื้อสินค้า Eloop E13 หรือแบตเตอรี่สำรองทุกรุ่นนะคะ กับทางร้าน Smallshop ของเรา รับประกันคุณภาพ และตอนนี้นะคะมีโปรโมชั่นพิเศษนะคะ ก็คือจาก การรับประกันสินค้า 6 เดือน ยืดอายุการรับประกันเป็น 9 เดือนเลยทีเดียวนะคะ นานมากนะคะ และแน่นอนสินค้าของเรานะคะ ขายราคาส่งรับประกันความถูกและถูกจริงถูกใจแน่นอนค่ะเข้ามาอุดหนุนกันนะคะ ที่เพจ Smallshop Facebook นะคะ แล้วก็แจ้งไปเลยก็คือสั่งซื้อผ่านทาง ID Line ก็คือ 0942411355 นะคะ ทักมาได้ตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะคะ ยินดีให้บริการค่ะ ขอบคุณค่ะ